จะได้ใจชื่อได้
ครับ
จะได้ใจ
ฝนตกครับฝนตกฝนตก
จะได้เป็นตำรวจนะจะได้ใจเชื่อตรงกลาง
ฝนตกหนักเล
เป็นตำรวจนะ
ย
นะ
ครับ
ไม่จะได้จะไปออกก็งงก็จะได้ไปดูจะได้ตำรวจนะจะได้ไปมาออก
ครับฝนตกหนักแล้วใช่ไหมครับ
ก็ตกหนักจะออกก็จะดีไปก็จะไปจะดูแลไปไปก็ไปไปจะจะโดยจะ
ครับแย่งกันพูดแย่งกันพูด แย่งกันพูดดีใจฝนตก
ฮะจะได้เราก็ตกก็จะก็ไปแล้วก็ตก
ฝนตกหนักกันไปครับ ดีใจไหมครับได้ดูฝนดีใจไหมครับ
น้ำตาเปียกแล้วน้ำตาเปียกแล้ว
หน้าตาเปียกแล้วลูก
ผมไม่เห็นแล้ว
ครับ
ผมไม่เห็นไม่เดี๋ยวต้องตามมาแล้ว
น้องก้องน้องกล้าดีใจฝนตกครับ
พี่จะก็อยู่เนี่ยไปก่อนพี่ก็อยู่ในนี้ก็หรอก
น่ะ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  เห็นเหรอลูก ใครครับใครครับ นั่งดูตรงนั้นแหละยืนดูตรงนั้นแหละลูกได้ฝนหายตกไม่ได้ดูเนี่ย
นายต่อไปดู
ดูซิแล้ว ดูนกกลับบ้านไปยัง
นกกลับบ้านแล้วไม่แก่
นกไปหาคุณแม่ยัง
นกไปหาคุณแม่นกไปหาคุณพ่อ
นกไปหา
แม่แม่กินหมดแล้ว
ครับ
เดี๋ยวก็เราเนี่ยเดี๋ยวก็เราได้นะก็
ฝนตกหนักแล้วครับฝนตกหนักนะครับฝนตกใหญ่เลยน้องก้องน้องกล้าดีใจมากที่ได้ดูฝนครับ เอ้ย ครับน้องก้าอยู่นี่เองน้องก้าได้ดูฝนน้องก้องได้ดูฝน
ไม่เอาน้องก้าแล้วมาน้องก้า
มาหาน้องก้ามาหาน้องก้า